สวัสดีครับผมเด็กชายเขตนครบุตรโคสาครับ
ผมนายการบุญประมุขครับ
พวกเรากลุ่ม lichen นะครับบ้านเราครับ วันนี้เราจะมาดูสภาพอากาศในโรงเรียนและสภาพโรงเรียนของเรานะครับ
ใช่ครับพูดถึงเรื่องนั้นแล้วเราก็ต้องพูดถึงเรื่องปัญหาก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงได้มาศึกษาเรื่องนี้นะครับ เชิญดูด้านข้างครับ นะครับทำให้เห็นว่าโรงเรียนเรานั้นมีรถที่ผ่านเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะครับเกือบตลอดเวลานะครับในช่วงเวลาเช้าเพิ่งตอนนี้ก็ยังไม่ถึง7 โมงเลยด้วยซ้ำไปนะครับมีรถผ่านเข้าออกจำนวนมากเช่นกันครับ เราจึงเห็นว่าในโรงเรียนเรานั้นได้รับมลภาวะที่อยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าขั้นฉุกเฉินเช่นกันนะครับ
เพราะว่ามีรถเข้ามานี่ครับจำนวนหลายคันครับตกต่อวันครับประมาณ500คันครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับขอ
ขออนุญาตครับ
ค่ะ
ถามเรื่องเกี่ยวกับสภาพในโรงเรียนเราว่าเป็นยังไงตอนนี้ที่มีรถเข้าออกนะครับ
อ๋อ ก็ ยังไงดีล่ะ รถยังรู้สึกเหมือนกับว่ายังติดติดอยู่บ้างเล็กน้อยอะค่ะแต่ว่าก็ถ้าต่อไปก็อยากให้จัดระเบียบ ให้ดีขึ้นกว่านี้
แล้วคิดว่ามันสร้างมลพิษอะไรมากมายไหมครับ
ก็คิดว่ามีนะคะเพราะว่ามันต้องมีควันออกมาจากท่อรถไอเสียอยู่แล้วอะเนาะมันก็เลย อาจจะ ช่วยแบบเป็นยังไงดีล่ะเหมือนกับว่าเป็นสภาวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกโรงเรียนเรา ต้นไม้เยอะอยู่แล้วดูดได้หมด
ก็จะไปเจอสถานมากเอาขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ
ดูดได้หมด
ค่ะเต็มใจค่ะขอบคุณค่ะ
เอาครับขอแหล่งอ้างอิงจากยามหน่อยครับยามเห็นว่าเป็นไงบ้างครับ
สภาพรถที่เข้ามาโรงเรียนยามสูดอากาศมลพิษเข้าไปเนี่ยนั่งอยู่ป้อมยามนะครับเนี่ย
คิดว่าแย่ไหมครับ คิดว่าแย่ไหมครับ
แย่
โอเคครับ
ลองดูปริมาณรถช่วงนี้
ปริมาณรถเข้าโรงเรียน
ช่วงประมาณ 7 โมงเช้า 7 โมงเช้าจะหนาแน่นช่วง7
หนาแน่นมากครับ
โมงเช้าถึง7 โมงครึ่ง 7 โมงครึ่งตัวนี้ก็จะหนาแน่น
ครับ
มีรถเป็นจำนวนมากและติด อนุราชจะติดมาก ต่อเนื่องรัตนาธิเบศร์เพราะไปไม่ได้ถนนเลี่ยงเมือง ถนนเลี่ยงเมืองตัดใหม่ ก็ติด เพราะนั้นทำให้บริเวณในโรงเรียนเรา หนาแน่น ปล่อยก๊าซมลพิษออกมาเด็กนักเรียน จำนวนมากที่ต้องสูดก๊าซพิษตัวนี้เข้าไป
โอเคครับขอบคุณครับยามครับ
เอาครับเรามาดูกันต่อครับสภาพในโรงเรียนของเรานะครับดูตอนนี้ครับตอนเช้าครับมีรถเข้ามาและมีเด็กข้ามถนนด้วยนะครับตอนนี้
อันตรายมากเลยครับเนี่ย
เป็นอันตรายมากเลยครับ แล้วก็เราก็จะเดินต่อไปครับดูสภาพโรงเรียนของเราครับซึ่งมีรถจอดหลายสิบคัน ไม่ว่าหลายสิบหลายร้อยก็ได้นะครับ ดูจากตอนนี้ครับรถเข้ามา
พันเศษ
ผู้ปกครองมาส่งบุตรหลานของท่านนะครับ มาปล่อยก๊าซมลพิษให้กับโรงเรียนเรา ตอนนี้ครับ บอสครับ
ครับ
คุณว่าคิดยังไงครับสภาพโรงเรียนเราเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
โอ้โห รถเข้ามาโรงเรียนตลอดเวลานะครับเนี่ยอากาศท่อไอเสียนี่
คือปล่อยก๊าซที่ใช่ไหมครับ
จิ้มทำไมวะ
คือปล่อยก๊าซครับดูนะมันมีรถทั้งหลายยี่ห้อมาก
รถเข้าออกโรงเรียนไม่ต่ำกว่าพันเศษ
วันหนึ่งก็ประมาณ หน้าโรงเรียนก็ประมาณ500ครับหลังเรียนก็500ครับ วันๆก็ประมาณไม่ต่ำกว่า 1,000 ครับ เอาครับตอนนี้เราจะเอาบอสไปข้างครับรถมาครับรถมา เดี๋ยว ความคิดที่อยากเอาหน้ากากใส่ แล้ว รีบข้ามครับเดี๋ยวรถชนครับ
สวัสดีครับ
แล้วมาดูกันนะครับเพื่อนๆเรากำลังนั่งกินข้าวกันนะครับ ซึ่งดู
สำลักควันแล้วครับเนี่ย
ดสารพิษเข้าไปมีรถผ่านเข้ามาเนี่ย มีรถผ่านเข้ามายังจะต้องกินข้าวพร้อมกับสารพิษ ที่รถวิ่งเข้ามาแล้วปล่อยออกมานะครับ ได้ดูตอนนี้ครับมีรถเข้ามาดูนะครับดูสภาพรถที่เข้ามา ครับ เอาครับเรามาดูพื้นที่ประถมของเรานะครับน้องๆของเราที่วันนี้นะครับ
สูดควันจนอ้วนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ตรงประถมนะครับตรงนี้หน้าห้องหมอแต่ห้องหมอยังมีอันนี้ปิดมีกระจกปิดทำให้สารยังไม่เข้านะครับ แล้วเราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆมีเป็นทางม้าลายครับตรงคุณครูของเรานะครับ
นักเรียนต้องเดินผ่านตรงนี้เป็นประจำครับ
กำลัง ผ่านทางม้าลายที่คุณครูกำลัง โบกธงกำลังดูดสารพิษ ซึ่งไม่รู้ว่าที่เราสารพิษที่เราดูดเข้าไปนี้เป็นอันตราย มาครับ เราจะมาถามใครสักคน ความคิดเห็นนะครับ แต่ผมคิดว่า บางทีผมไม่รู้จักใครครับ
ถามใครสักคนก็ถามไปเถอะครับ
เราจะขอความร่วมมือจาก
ถามซักดิ
คนแถวนี้นะครับ
เป็นไงลูก มีลูกครูด้วยได้เปล่า
ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะขออนุญาตครูถามบางอย่างได้ไหมครับเกี่ยว
สวัสดีจ้ะ ได้เลยค่ะ
แล้วครูคิดยังไงครับว่าสภาพโรงเรียนเราที่มีรถผ่านเข้ามาเยอะอย่างเงี้ยครับ
ก็มันก็เกิดสภาพแวดล้อมที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะ รถยนต์ที่ผ่านเข้ามาโรงเรียนของเราวันหนึ่งวันหนึ่งก็หลายร้อยคัน แล้วก็แต่ละคันก็ปล่อย แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ แล้วก็ทำให้สิ่งที่ตามมาก็คือว่า เรานักเรียนหรือครูเนี่ยสูดดมเอาแก๊สพวกนี้เข้าไป นะคะนอกจากนั้นแล้วก็ยังเกิดความไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่ แต่สภาพโรงเรียนเรา มีถนนผ่านตรงกลางนะคะบางครั้งเราก็เลยต้องปรับสภาพนั่นก็คือว่า เราปลูกต้นไม้นะคะทางโรงเรียนก็แก้ไขโดยการปลูกต้นไม้เพราะถือว่าต้นไม้นั้นถือว่าเป็นปอด ช่วย ดักจับหรือว่าดูดเอาแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์นะคะหรือแก๊สที่ คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเข้าไป ซึ่งแก๊สเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์ต่อพืชนะก็เอาไปปรุงอาหารก็ถือว่าเราก็แก้ได้ ระดับหนึ่งแก้ปัญหาได้ระดับ
ขอบคุณครับเราก็จะมาถามเกี่ยวกับความอะไร
ครับแล้วผม
ขอโทษนะครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ครับ
สัมภาษณ์แป๊บนึงได้ไหมครับพี่คิดยังไงกับสภาพอากาศในโรงเรียนเราที่มีรถผ่านเข้าออกอย่างนี้ครับ
รถเยอะไป
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่ต้องดูดควันพวกนี้ตลอดทุกวันครับที่เดินมาเนี่ย
เหม็นมาก
มันมาก และคิดว่าดีไหมครับ
ไม่ดีเลย
สมควรจะไม่ดีนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไม่มีตังค์ครับ
อย่าพึ่ง เอาเราก็เดินมาครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:00 จะครึ่งแล้วนะครับก็ยังมีนักเรียนเข้ามา
ครับ
เดินเข้ามาพร้อมเดินมาพร้อมรถมากเลยนะครับตอนนี้
เด็กเดินมานี่สูดควันพิษกันโดยไม่รู้ตัวหลายร้อยคน
น่าสงสารพวกเด็กคนนี้จริงๆเลยครับ
ดูนะครับตัวก็ไม่
หลายร้อยชีวิตต้องมาจบชีวิตที่นี่หรือไม่
เอาละครับ
ถึงว่าจะมีต้นไม้มากนะครับดูนะครับสวนพุทธศาสตร์ของเราแต่ดูสภาพ ด้านนี้นะครับ
และเหมือนกับต้นนี้จะรักสภาพอากาศไม่ไหวจริงๆนะ
รถก็เยอะแยะมากมาย เราก็เดินใกล้จะ สุดโรงเรียนเราแล้วนะครับ
ถาม
ก็ครูกัญจนาครับสวัสดีครับ
ครับ
สัมภาษณ์ผมบ้าง
ผมขอสัมภาษณ์ครูหน่อยได้ไหมครับเกี่ยวกับสภาพในโรงเรียนเราที่มีรถเข้าออกเยอะขนาดนี้ครับ
จะเอาแบบดีหรือไม่ดี
เอาทั้งดีทั้งไม่ดีเลยครับเอาดีก่อนก็ได้ครับ
ส่วนที่ไม่ดี
ความจริงครูว่าไม่ดีเลยสักอย่างอะนะเพราะว่าเมื่อวันก่อนนู้นน่ะมีน้องป.4 ถูกชน ตอนวันงานวันเด็กมั้ง ชนแบบตัวลอยกระเด้งเลยอะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะมีรถเข้ามาถึงตรงนี้เพราะว่าทางเรามันแคบใช่ไหมคะทางแคบแล้วเนี่ยมันไม่มีสถานที่ดังนั้นเนี่ยน้องเนี่ยข้ามไปข้ามมาเนี่ยดังนั้นมันอันตรายอย่างที่สองเนี่ยเธอดูดิควันทั้งนั้นเลยให้ดูจากใบไม้เนี่ย ดำปีควันขโมง ซึ่งแบบเราต้องสูดเข้าไปทุกวันแล้วน้องที่อยู่อนุบาลเนี่ยเธอดูอนุบาลเนี่ย มันติดถนน นึกออกไหมอย่างเงี้ยน้องมันก็จะสูดมากกว่าใครเขาทั้งหมด พอตอนเย็นๆก็จะมีผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาจอดตรงเนี้ยแล้วก็ติดเครื่องเพื่อรอรับนักเรียน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นอันตรายต่อน้องมาก สรุปแล้วครูบอกเลยว่ามันไม่ดี นะคะ อยากจะให้วิธีแก้นะ ปิดทางเข้าเนี่ยให้มายูเทิร์นตรงเนี้ยออกไปเลย หรือว่าให้ปิดตรงหน้าโรงเรียน แต่ว่ามันด้วย สาเหตุหลายอย่างที่เราไม่สามารถปิดได้ เพราะว่ามันเนื้อที่เราน้อยแล้วผู้ปกครองเขาไม่มีที่จอด อันเนี้ยมันต้องหาวิธีการแก้ไขในระดับสูงขึ้นไปอีกนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
เออ
นะครับที่ครูบอกว่าเมื่อกี้ว่าให้ครูบอกนะครับว่า อนุบาลติดกับถนนครับดูนะติดกับถนน กลับบ้านไหมเนี่ย ก็ยังเปิดหน้าต่างครับ ควันก็โอ้ดูควันครับ
คือเปิดหน้าต่างรับควันตลอดเวลา
เปิดหน้าต่างรับควันควันก็เข้าไปข้างใน เด็กก็สูดอากาศที่เป็นมลพิษเข้าไป ผู้ปกครองก็ยังมาส่งหลังข้างหน้าอย่างนี้ครับ ครับเราก็ยังมีตัวกวนอีกครับตอนนี้ มีรถเข้ามารถตู้มาถึงในโรงเรียน และรถก็ผ่านเข้ามาแบบโอ้ครับรถจำนวนไม่น้อยเลยครับเนี่ย คงไม่ไหวแน่ครับสภาพอากาศโรงเรียนเรา
น่าสงสารเด็กๆพวกนี้จังเลยนะครับที่รถต้องเข้าออกขนาดนี้
ได้ครับ
แล้วต้องสูดดมอากาศไปนี่ครับ
ดู ของเด็กเล่นนี่ครับ
ดูคนนั้นสิครับเขาสูดอากาศจนเหี่ยวแห้งไว้แล้วครับคนนั้นนะครับ ไม่มีชิ้นดีครับเขาสูดตลอดเวลาครับจนร่างกายเขาเป็นแบบนี้ครับ
น่าเห็นใจจริงๆเลยครับ
เอกไปไหนอ่ะ
ได้ครับ
ดูนะครับ ขนาดสนามเด็กเล่นก็ยังอยู่ข้างถนน และเด็กก็ต้องสูดดมอากาศมลพิษอย่างนี้กันตลอดครับ แล้วเราเดินใกล้มาจะสุดหลังโรงเรียนเราแล้วครับ ครับตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราเดินเข้ามา เด็กอนุบาลก็ต้องมาสูดดมกับอากาศที่เป็นมลพิษ ไม่น่าเลยนะครับเนี่ย ตัวยังเล็กเลยครับ
แถวนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ
หน้าต่างเรียนของอนุบาลนะครับ อยู่ติดกับถนนแค่
ที่กระถนมากเกินไปครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย ควันก็ตอนนี้โอ้โหไม่ไหว
โอ้สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เลย
ทำให้เห็นมากทำให้เห็นได้เลยนะครับว่าสภาพโรงเรียนเราในตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นที่เรียกว่าได้ฉุกเฉินมากเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ เป็นอันตรายต่อนักเรียนหลายๆคนและผู้ปกครองและคุณครูด้วยนะครับ
ผมเลือกสัมผัสได้ถึงควันครับควันรถ
ใช่ครับ ตั้งแต่ตอนที่เราเดินมานี่เราจับกลิ่นได้เลยนะครับ ว่าควันพรุ่งนี้มันเยอะมากครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
น่าสงสารจริงเลยครับ
นี่ครับ
เอาละครับ ในที่สุดเราก็มาถึงโซนหลังโรงเรียนได้นะครับ หลังโรงเรียนนี้คือด้านหน้าประตูนะครับ จะทำให้เราเห็นถึง คำว่า
รถเข้าออกครับดู
นี่นะครับ
การจราจรที่หนาแน่นนะครับ
ทานข้าวกันอยู่ตรงนั้นเลยเห็นไหมครับ
ครับดูรถที่วิ่งผ่านเข้ามาครับตอนนี้ ทาง รถเข้ามาหลายจำนวนมากเลยครับ
คนคนนั้นเห็นครูเลยไหมครับสูดควันจนอ้วนแล้วครับนะ
ครับ คนคนนั้นครับผมอยากจะถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
เขาสูดควันทุกวันครับจนป่องแล้วครับ เห็นไหมครับ
ครับผมขอเดินหน้า ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครูครับจะขออนุญาตถามเกี่ยวกับสภาพที่รถเข้ามาในโรงเรียนเราวันนี้ครับ คุณครูเป็นเวรยืนเวรอยู่อย่างนี้ครับ ที่รถเข้ามาแล้วครูได้สูดอากาศที่เป็นมลพิษอย่างนี้ครูคิดว่าไง
ใช่สิก็ควันรถไง โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ จะแรงกว่ารถใหญ่นะ แล้วเยอะมากด้วย แล้ว เวลาที่รถมันต้องมาจอดตรงเนี้ยเพื่อให้นักเรียนข้ามเนี่ย ก็จะได้รับไปเต็มๆเลย
เห็นชัดเลยนะครับ ตามที่ครูเขาบอกนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าแค่รถใหญ่เราจะเข้ามาอย่างเดียวนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็มีจำนวนมากเช่นกันนะครับ
ครับผมจะเดินข้ามถนนนะครับ ข้ามไม่ได้ครับความ ต้องมายืนรอดูควันนะครับ เรายังมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้เราได้ข้ามถนนแล้วครับ มาอยู่กลางถนนครับ
โอ้แล้วก็เบรกต่อ
มันน่าหวาดเสียวมาก นะครับ เข้ามาแล้วครับ รถยังเยอะเลยครับตอนนี้ ขนาดเวลาตอนนี้ก็ไม่ทราบนะครับมีนาฬิกา
ไอ้ไม้วิลม
ครับ
แล้วขออนุญาตครับ
ขออนุญาต
รปภ.นะครับ
รปภ.โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ครับ ความคิดเห็นครับรถเข้ามาในโรงเรียนเรา
อันนี้ รถที่เข้ามาในโรงเรียนก็อย่างที่เห็นนั่นตามภาพ ปริมาณมลพิษมันก็เยอะ บางครั้งเนี่ย เด็กจะ พูดยากกว่ามลพิษเนี่ย แต่ถ้ามันต้องเอาเครื่องมาจับดูว่าช่วงเช้าจะมีมลพิษประมาณเท่าไหร่ เอาเครื่องมาจับถึงจะรู้แต่ถ้าเผื่อเราพูดปากเปล่าเนี่ย ถ้ามาพิสูจน์กันจริงๆ ก็เหตุผลก็ดีกว่า รถเยอะๆ
ครับผมขอบคุณครับ
ผมครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ